ลิซ่าเปิดตัวเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของทททอย่างยิ่งใหญ่ณวัดอรุณด้วยเครื่องประดับชั้นสูง ยืนหนึ่งเหนือสรรพสิ่งด้วยคอนเซปต์ Feel All the Feelings สัมผัสได้ทุกความรู้สึก ซึ่งตัวเองนั้นถึงกับน้ำตาไหลตอนที่เดินพรมแดง เพราะไทยทำถึงจริงๆ
What does Thailand feel like? It feels like feel all the feelings. Amazing Thailand.
กราบสวัสดีคนใจลิลิทุกคนครับผมนาเดชแนลเปิดตัวนะครับทุกคนครับกับ Amazing Thailand Concept Feel All the Feelings สัมผัสได้ทุกความรู้สึกถึงแม้ว่าจะกลับไป เพราะประเทศไทยไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันรวมถึงผู้คนนี่คอนเซปต์คิดเองด้วย <laughs> ประเทศไทยนะครับพึ่งพาการท่องเที่ยวคิดเป็น 20% ของ GDP หรือว่าเป็นภาพรวมของเศรษฐกิจทั้งประเทศเลยจนในปี 2568 หรือปี 2025 ที่ผ่านมา การท่องเที่ยวในไทยนั้นมีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงครั้งแรกเลยในรอบ 4 ปี เหลือ 32.97 ล้านคน ลดลง 7.2% เมื่อเทียบกับปีก่อนด้วยรายได้ 2.7 ล้านล้านบาท และเมื่อเทียบกับปี 2019 นะครับก่อนเกิดโควิด ก็ลดลงเกือบ 20%ซึ่งในปี 2019 นั้นมีนักท่องเที่ยวสูงถึง 39.8 ล้านคน รายได้ 3.01 ล้านล้านบาท โดยส่วนหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวในบ้านเรานั้นลดลงส่วนหนึ่งก็มาจากนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ลดลงกว่า 30%ก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยล้มหายตายจากไปด้วยยอดขายที่ลดลงถึง 40%และถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวเองจะยังคงเดินทางมาไทยอยู่ในระดับที่สูงมากอยู่ และก็ยังคงเป็นแชมป์เมืองยอดนิยมอันดับหนึ่งแต่ถ้าว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงนะครับกับมาตรการฟรีวีซ่าวีซ่า relaxation การเข้ามาของลิซ่านั้นจึงติ๊กถูกขึ้นมา เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ เจาะเข้าไปยังกลุ่มเป้าหมายใหม่ที่มีกำลังซื้อสูง หรือนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มคุณภาพสูงนั่นเอง โดยสถิตินะครับความ Impact ของเจ้าแม่โซเอาของลิซ่าเนี่ยก็โอ้โห มีทุกคนในเห็นแบบไม่ขาดตาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือโซเอาตลอดกินใช้อะไรก็คือคนเฮกระแสปามกันไปแบบอุตลุดการเข้ามาของเธอนั้นจึงเป็นอะไรที่เหมาะเจาะจริงๆ โดยในปี 2026 ททท คาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนั้นจะเพิ่มขึ้น 6%หรืออยู่ราวๆ35 ล้านคน โดยมีการคาดการณ์ว่ารายได้นั้นจะอยู่ที่ 3 ล้านล้านบาท และแคมเปญจากลิซ่านั้นจะช่วยดึงนักท่องเที่ยวที่มีกำลังใจสูงเข้ามาในประเทศไทยได้ไม่ต่ำกว่า 5-10 ล้านคนต่อปี และก็สร้างรายได้สำหรับแคมเปญนี้อยู่ราวๆ5แสนล้านบาทป๊าดสูคาดหวังสูงคัก
Amazing Thailand.
15 ตุลาคม 2568 หรือปี 2025 ที่ผ่านมา ททท ประกาศให้ลิซ่าและลิสามโนบาลทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการท่องเที่ยวในตำแหน่ง Amazing Thailand Ambassador เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวและถ่ายทอดเสน่ห์ของประเทศไทยในปี 2026 ในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวชั้นนำ โดยในครั้งนี้เองเป็นการเจาะตลาดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะต่อยอดมาจาก The White Lotus Season 3 ที่มีกองถ่ายเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทย และก็เลือก location ในเครือรีสอร์ทหรูสู่สายตาชาวโลก เป็นเหตุให้มีการเข้ามาท่องเที่ยวในแบบ luxu กันมากขึ้น นี่จึงถือว่าเป็นการเปิดเผยสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนแบบส่วนตัวส่วนตัว แต่ว่าต้องการความเหนือระดับ โดย The Voice ซีซั่น3เนี่ยนะครับก็สร้างปรากฏการณ์อย่างถล่มทลาย ทั้งยอดผู้ชมสูงสุด และเป็นซีซั่นที่ได้รับความนิยมตลอดกาลในขณะนี้ เราก็ได้เห็นการเดินทางของลิซ่าไปถ่ายทำในสถานที่จริง ก็แต่ทีแรกก็คิดว่าเออคงจะไปถ่ายที่จริงทุก ๆ ที่แหละโดยข่าวครั้งแรกนะครับที่มีแฟนๆเห็นแล้วก็มีคนพบเห็นก็คือลิซ่านั้นไปถ่ายทำที่วัดเจดีย์หลวงกลางเมืองเชียงใหม่ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2025 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของประเพณียี่เป็งพอดี และข่าวนี้นะครับก็แพร่สะพัดกันในโซเชียลว่าลิซ่านั้นไปถ่ายทำกับททท พอเวลาต่อมาปุ๊บก็เงียบไปเลย ไม่มีอะไรหลุดออกมาเลยแม้แต่อย่างเดียว จนกระทั่ง 13 มกราคม Amazing Thailand ปล่อยโปสเตอร์ลิซ่ากับวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ออกมา สร้างความคึกคักให้กับนักท่องเที่ยวไปตามรอยลิซ่าเป็นอย่างมากเลยครับ ภาพนี้นะสวยจริงๆ สวยจริงๆนะ ถึงแม้ว่าอีเกิ้งมันสิเบี้ยวก็เถอะ แต่ก็สวยอยู่ ถ่ายทอดความเป็นล้านนาออกมาได้แบบเจ้าแบบเจ้านางในยุคใหม่ลงตัวแบบสวยมาก สวยจริงๆ ถึงหลายๆ คนจะเห็นภาพนี้แล้วครั้งแรกจะรู้สึกว่ามันเหมือนภาพที่ลิซ่าถ่าย green screen แล้วก็เอาไปแปะ grading เอาทับถมนิดหน่อย แต่ก็สวยอยู่ว่าไม่ได้ <laughs> 20 มกราคม ทะเลบัวแดง จังหวัดอุดรธานี โอ้โห โปสเตอร์อันนี้ปล่อยออกมา ดราม่าถล่มทลายเลย อันนี้นะครับหลายคนรู้สึกว่ามันลอยจากโปสเตอร์วัดเจดีย์หลวง มันจะเอ๊ะเอ๊ะอะไรกันขนาดนี้ บางคนเคยไปเขาก็บอกว่ามันสวยอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนในรูป บางคนก็บอกว่าอ้าวเขาใช้ AI gen หรือเปล่า ดราม่ากันใหญ่โตเลยนะครับว่าคอนเซปต์นี้มันดูแบบว่า overview แบบ futuristic ที่ราวกับว่าไม่ได้มาจากสถานที่ถ่ายทำจริง ๆ แต่มันเหมือนกับว่าบางส่วนนั้นถูก AI generate ออกมา ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าเอ่ยหรือว่าเรือเอ่ยลิซ่าไปนั่งอย่างนั้นได้อย่างไร เรือมันท้องแบนนะนะ ก็มีการพูดคุยต่างๆนานาดราม่ากันยกใหญ่นะครับ โอ้โห เรื่องนี้ถึงหูทททเลย ว่าเอาแบรนด์แอมบาสเดอร์มาทำอย่างนี้ได้ยังไง โป๊ะมาก สุดท้ายนะครับ ทาง Amazing Thailand ได้ออกมาชี้แจงว่า ภาพนี้เป็นภาพจริงที่เกิดขึ้นจากการถ่ายทำแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าถ่ายทำจากสถานที่จริงนะ แต่เขาบอกว่าเกิดขึ้นจริงจากการถ่ายทำแล้วก็ใช้กราฟิกแต่งเข้าไปตามคอนเซ็ปต์ที่กำหนดเอาไว้ ด้วยทีมงานมืออาชีพ <laughs> ไม่ได้ใช้ AI gen ขึ้นมานะเขาก็บอกมาจากสี่ก็เสื้อเพิ่นแน่ จริง ๆ แล้วนะครับ เราคิดว่าเรืออีโปงอันเนี้ยจะจบลงที่อุดรแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับเปล่าจ้า ทั้งเรือทั้งชุดเนี่ย ไปโผล่ในหมู่บ้านรักไทยลอยอองตองอองตองอองตองอยู่พุ่นนะสูเปิดตัวอยู่กลางทะเลสาบพุ่นนะ <laughs> เป็นมลพิษความสำเร็จเรือจีนที่อยู่ลำเดียวเซยเมสูผมไปมาหลายครั้งแล้วนะครับ ที่หมู่บ้านรักไทย ในทะเลสาบเนี่ยมันจะเป็นแค่เรือจีนอยู่ในนั้น มันไม่ได้มีเรืออีโปง เรือที่ชาวสวนชาวบ้านเรือท้องแบนเนี่ยเขาพายกันเพราะที่หมู่บ้านรักไทยเนี่ยครับเป็นชาวจีนยูนาน ก็คือแบบโอ้ลอยอองตองอองตองอยู่เมสูตรงมาก ตรงข้ามสุดๆ อารมณ์ขี่เรือดูบัว แล้วไปดูชาต่ออย่างเงี้ยหรอ ไม่พอเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ เดรสเดิมชุดนี้นะครับ ยังไปเดินป่าดูหมอกที่ภูลังกาที่จังหวัดพะเยาได้อีก ขึ้นเขาบ่พ่อเด้อเมื่อยบ่พ่อ ไปกาญจนบุรีต่อ เล่นน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น โอ้ย นอนหมีบหินอยู่ฟินๆเลย คุ้มค่ามาก ชุดนี่กระไดเนาะ one day trip จริงๆ ขึ้นอีสานไปเหนือล่องใต้เข้าตะวันออกงี้เหรอเอาจริงๆนะครับทะเลบัวแดงเนี่ยปังมากนะครับคุณผู้ชม มีการประกาศออกมานะครับหลังจากที่โปสเตอร์นี้ออกไปนะครับ2วันเนี่ยสร้างรายได้จากการบริการเรือสูงสุดถึง 5,600 บาท คือ 2 วันเองนะได้ 400,000 เลยอ่ะโอ้โหคนนักท่องเที่ยวไปเยอะมาก แล้วก็คนใช้บริการเรือเยอะมาก ชุมชนคึกคืนเศรษฐกิจคึกคัก แล้วก็มีการคาดการณ์ว่านะครับตลอดเดือนพฤศจิกายนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 ก็คือปี 2026 นี้แหละ จะมีนักท่องเที่ยวไปไม่ต่ำกว่า 120,000 คนป้าดสูฝ่าไปเดอร์ก่อนสิบัวมันสิหูไปช่วงนี้กำลังดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และหลังจากนั้นนะครับวันที่ 9 มกราคมปี 2026 นะครับ Amazing Thailand เปิดตัว teaser พร้อมกับชูแคมเปญประเทศไทยให้ความรู้สึกแบบไหนกัน ก่อนที่จะประกาศวันปล่อยตัววิดีโอตัวเต็มนะครับในวิดีโอการท่องเที่ยวของทททเนี่ยในวันที่ 28 มกราคม 2026 พร้อมกับเปิดตัว Thailand Ambassador อย่างเป็นทางการณวัดอรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดหลวงชั้น First Class ชั้น 1 ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยวัดอรุณเนี่ยนะครับเป็นวัดที่มีพระปรางสวยที่สุดแห่งหนึ่งของไทย และก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้น มักจะมาชมความงามของพระปรางสีทองยามเย็น ก็คือยามเหมือนแรกนั่นแหละ แล้วก็เป็นวัดที่มีประติมากรรมรูปยักษ์คู่นะครับหรือที่เรียกกันติดปากว่ายักษ์วัดแจ้งโอ้ยักษ์วัดแจ้งนั่นเองนะฮะ <laughs> วัดอรุณราชวรารามเนี่ยนะครับเป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น ไม่ได้มีหลักฐานการสร้างที่แน่ชัดนะครับแต่ทว่าสร้างก่อนปีพศ 2200 อย่างแน่นอน แต่เดิมนะครับวัดนี้ชื่อว่าวัดมะกอกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นวัดแจ้งในสมัยพระเจ้าตากสิน แล้วก็มีการปฏิสังขรณ์ใหญ่ในรัชกาลที่ 2 เพื่อให้เป็นวัดประจำรัชกาลต่อมานะครับในรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 มีการสร้างพระปรางองค์ใหญ่สูง 81.58 เมตร พร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดอรุณราชวราราม ปัจจุบันนั้นเป็นหนึ่งในสถานที่สำหรับสายมูที่ยอมรับกันทั่วลาว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เหมาะสำหรับสายมูที่ชอบเสริมความเป็นสิริมงคลสุดๆ ผมเชื่อว่าลิซ่าก็น่าจะมูแหละตรงเนี้ย <laughs> ปัจจุบันนะครับวัดอรุณนี้นะครับก็คือสัญลักษณ์ของกรุงเทพมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมนะครับวันหนึ่งวันหนึ่งนับหมื่นคน ดังนั้นการเปิดตัวที่นี่จึงถือว่าเป็นการบ่งบอกแบบตรงๆเลยว่าที่นี่ประเทศไทยผ่านพระปรางสูงตั้งงานแห่งนี้
What does Thailand feel like? It feels like. Feel all the feelings. Amazing Thailand.
ในส่วนของการเปิดตัว Ambassador และก็วิดีโอโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับเดิมทีเนี่ยงานนี้จะเป็นงานปิด private มากปิดเลยไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นเลย ไม่ต้องรู้ไม่ต้องสอดไม่ต้องแนมเลยลิซ่ามาแต่ก็เป็นงานปิดไม่รู้คิดอะไรอยู่ ทีแรกแฟนๆนะครับก็สงสัยว่าเอ๊ะงานมันจะเริ่มอยู่แล้วนะและลิงก์อยู่ไหนถ่ายทอดสดหรือเปล่าคือเงียบกิดมิซีรีแท้จะเอาหรือเปล่า Engage Awareness เนี่ยอย่าบอกนะว่าจะเป็นวิกฤตให้เป็นวิบัติ คือมาเงียบเถอะสู เงียบมาก มีการถามเข้าไปทางเพจทททนะครับ สุดท้ายก็ออกมาประกาศบอกว่า งานเปิดตัวในครั้งนี้ เปิดตัว brand ambassador ในครั้งนี้นะครับ เป็นงานปิดจ้าป้าสูถึกด่าแล้ววะซะ ไม่มีการถ่ายทอดสดจ้าจะมีภาพออกมาให้ชมภายหลังบอสสูคือหานเหตุ แฟนๆของลิซ่าทั่วโลกนี่สาบส่งเลยจ้าสาบส่งทั่วโซเชียลเลย จะให้ลิซ่าเข้ามาส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ยังทำตัวเฟี้ยวอยู่ได้ ปกติไปงานไหนเขาก็ให้ไลฟ์สดกันทุกงาน งานระดับโลกคนดูหลักล้านเขาก็ไลฟ์สดเพื่อดึง engagement ให้งานนั้นมัน PR แบบว่าไม่ต้องไปจ่ายเงินให้กับประเทศอื่นๆเขาไม่ต้องไปจ่ายเงินให้กับสื่อเป็นการโปรโมทฟรีเอา engage ฟรีอะทุกคนเขาต้องการแต่ทททไม่ต้องการเว้ยเคสแนวนั้นสาบกันใหญ่โตมากเลยครับ สุดท้ายแรงสาบหนุนนำเจ้าภาพก็เลยจัดช่วงไลฟ์สดเดินพรมแดงให้ดู พร้อมกับเปิดวิดีโอตัวเต็ม แฟนๆก็เลยเฮกันยกใหญ่เลยครับ เพราะว่างานนี้นะครับไม่ใช่แฟนๆในไทยเท่านั้น แต่ว่าสื่อนอกเอง หรือว่าสื่อทั่วโลกเองที่เขารับทราบ เขาก็พร้อมที่จะเสนอข่าวให้ เพราะว่าข่าวของลิซ่านั้นมันมักจะมี engage มหาศาลอยู่เสมอ เอาละเราไม่ต้องพูดถึงการ rate ของงานกันละกันนะครับปล่อยผ่านไปลิซ่าเดินพรมแดงเข้ามานะครับด้วยลุคแบบโอ้โห หรูหรามากๆอะแตกต่างจากที่เคยเห็นมาแบบชัดเจนเลย นี่ถือเป็นการประกาศศักดาการเดินหน้าโปรโมทการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป้าหมายของททท ตั้งเอาไว้ก็คือเจาะลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง ให้เข้ามาปีละ 5-10 ล้านคน ทุกอย่างก็เลยอลังการไปหมดดีมากเกินคาดมาก
Everyone, I'm Lisa. สวัสดีค่ะเป็นลิซ่านะคะ
ช่วงที่ลิซ่าเดินพรมแดงนะครับเดินรอบพระปรางระยะก็ยาวประมาณหนึ่งตอนนั้นลิซ่าเดินออกมาลิซ่าเธอบอกว่าเธอเห็นงานในวันนี้แล้วอะเธอแบบโอ้โหถึงกับว่าแอบน้ำตาไหลเลย ขนาดตอนที่เธอพูดให้สัมภาษณ์เนี่ยเธอก็ยังสะอึกสะอื้นเลย คือเธอภูมิใจมาก Amazing Thailand มากๆ Proud to present มาก
จริงๆ น้ำตาแอบไหล เพราะว่าสวยมาก สวยมาก
สวยไหมคะทุกคนสวยไหม
สวยมากคือ Amazing Thailand.
ชุดของลิซ่านะครับช่วงที่เดินออกมาเห็นแบบแล้วคือโอ้โหจริงๆอะทองมากสวยมาก ชุดดูหรูหราดูปานีตมาก เป็นการ debut ambassador ที่ขนลุกสุดๆนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากชุดพระพันปีหลวงโอ้โหยิ่งขนลุกเข้าไปใหญ่คุณผู้ชม
What connects Lisa, Her Majesty Queen Sirikit of Thailand, and Pierre Balmain? This couture design draws inspiration from Nuit à Londres, an iconic evening gown from
โดยชุดราตรีที่ลิซ่าใส่ในค่ำคืนนี้นะครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ออกแบบโดยปีแอร์บอลแมงนักออกแบบชาวฝรั่งเศสเมื่อครั้งเสด็จไปเยือนสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศต่างๆในทวีปยุโรปอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่ปี 2503 โดยพระองค์เองนะครับก็ได้ทรงริเริ่มให้นำผ้าไหมที่เป็นผ้ามัดหมี่ของไทยเองตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์เพื่อสนับสนุนให้ชาวบ้านทอผ้าเป็นอาชีพเสริมเป็นการวางรากฐานของพระองค์มาตั้งแต่นู่นเลยซึ่งชุดนี้เองนะครับเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะผมอ่านไม่ถูกหรอกขออภัยด้วยนะครับมีการใส่ด้วยกัน2ครั้งนะครับโดยครั้งแรกเสด็จเยือนประเทศเยอรมนีในปี 2503 และก็อีกครั้งหนึ่งเสด็จเยือนประเทศฟิลิปปินส์ในปี 2506 พร้อมกับในหลวงรัชกาลที่ 9 และชุดจัดอยู่ในฉลองพระองค์ชุดราตรี 9 องค์ใหม่พระราชินีในรัชกาลที่ 9และนอกจากที่จะชุดจะสวยงามมากแล้วนะครับกระเป๋าที่ลิซ่าถืออยู่ก็ประณีตด้วยเช่นกันลิซ่าถือกระเป๋าจัสมินาแบรนด์กระเป๋าถมทองงานศิลปะชั้นสูงจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นงานทำมือนะครับทุกขั้นตอนเลยกว่า 1,650 ชั่วโมงป๊อดสูเฮ็ดจนเมื่อยพุละกระเป๋าว่าหรูหราแล้วนะครับสร้อยคอนี่ก็หมาเห่าไม่แพ้กัน เป็นเครื่องประดับจากบูการีนะครับมีมูลค่าสูงถึง 15 ล้านบาทป๊อดเปิดตัว ambassador ได้แบบอลังการโพดโพมากจริงๆ โดยในช็อตเปิดตัวที่สวยที่สุดในงานในค่ำคืนนี้นะครับผมยกให้เป็น number one เลยก็คือตอนที่ลิซ่านั้นเดินไปบนจอ เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปข้างบนข้างบนข้างบนแบบ top of top อะแล้วก็มีข้อความแบบ feel all the feelings เปิดสูมันคือเลิศคักแม่สากนี่แม่เห็นและบูดสมมงจริงๆ ใครคิดฉากนี้ว่าอยากจะดึงหัวมาหอมเลย มันมีความรู้สึกแบบว่าผู้ชนะอ่ะ เหมือนพาลิซ่ามาประกาศศักดาว่าลิซ่าพร้อมแล้วนะครับที่จะยกระดับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทย ให้ไปสู่อีกระดับหนึ่ง เป็น destination ของคนมีกะตัง แล้วก็จุดพลุปุ้งปังปุ้งปังฉากเชิงอลังการมาก ดีกว่างานเปิดมหกรรมกีฬาที่เพิ่งมีไปเร็วๆนี้อีก สูคือบอกแบบว่าสิบออยากเฮ็ดเด็ดไทยถอดสดเนอะเฮือของดีขนาดเนี้ยอย่าเอาไปดูคนเดียวสิไทยถอดสดดีเร็วถูกต้องเร็วและในงานวันนี้นะครับคุณลูกกอล์ฟเป็น MC ก็ได้สัมภาษณ์ลิซ่าด้วยลิซ่าเขาก็ได้บอกว่า
หนูมีความรู้สึกว่าประเทศไทยเราเนี่ยบ้านเราอะไม่ได้มีแค่สถานที่สวยๆอย่างเดียว ไม่ได้มีแค่อาหารที่อร่อยที่ให้นึกถึงได้อย่างเดียว แต่มันมีความรู้สึกที่อบอุ่น happy ทุกครั้งที่ได้มาที่ประเทศไทย อันนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่ touch ของคนที่มาเที่ยวที่ประเทศไทย มันทำให้การท่องเที่ยวมันมีความหมายขึ้นมามากกว่าเดิมอะค่ะ ด้วยความที่คนไทยเป็นคนกันเอง <laughs> แล้วรอยยิ้มของคนไทยมันเป็นอะไรที่ตรึงใจมากๆ
เนี่ยแหละค่ะคือเสน่ห์จริงๆ
แล้วเธอก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็คือบ้านเกิดตัวเองขายของจ้า ฉันเกิดที่บุรีรัมย์เรียนที่กรุงเทพโตที่โซนะคะแต่ฉันก็ขายของค่ะ
ไม่ได้อยู่ใน TVC แต่น้องลิซ่าเนี่ยอาจจะอยากแนะนำ
บ้านเกิดหนูก็ได้ค่ะบุรีรัมย์
เธอบอกว่าลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรัมย์เนี่ยอร่อยมากพูดแล้วก็อยากกินแม่น้ำลายไหลบาสเธออยากกินลูกชิ้นยืนกินแม่ในส่วนของวิดีโอนะครับโปรโมทถือว่าทำออกมาได้ดีครับเดินเรื่องไปได้แบบว่าธรรมชาติเลยเรียบง่ายแต่ว่ามี story มีการนำเสนอโบราณสถานและก็วัฒนธรรมเข้าด้วยกันอย่างลงตัวหนึ่งในฉากที่ผมชอบที่สุดก็คือฉากที่ลิซ่านั้นจุดประทีปที่วัดเจดีย์หลวงเพื่อขอพรให้ราบรื่นและก็ให้ชีวิตที่มั่นคง feel นี้มันให้ความรู้สึกแบบหรูหราหมาหอนมากมันมีความขลังอยู่ในนั้นอ่ะเหมือนกับว่าชาวต่างชาติที่มาเนี่ยก็อยากจะทำอย่างนี้สักครั้งหนึ่งเหมือนผมเองผมก็เคยไปก็เคยไปจุดประทีปแบบนี้แหละในช่วงงานยี่เป็งคือมันมีมนต์ขลังของมันเองแต่ละภาคแต่ละโซนก็จะมีวิธีวัฒนธรรมแตกต่างกันไปครับท้ายนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวในวิดีโอนี้นะครับก็มีออกมาหลายที่เลยให้เราพร้อมไปสัมผัสใครว่างมาไหนไปใครอยากไปตรงไหนก็ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดเจดีย์หลวงกลางเมืองเชียงใหม่วัดเฉลิมพระเกียรติลำปางนาขั้นบันไดแม่แตงอำเภอเชียงใหม่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นที่เดียวกันหรือเปล่าและนอกจากนี้แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่านนะครับจังหวัดน่านภูชี้ฟ้าจังหวัดเชียงรายจุดชมวิวภูลังกาจังหวัดพะเยาน้ำตกทีลอซูจังหวัดตากทะเลบัวแดงจังหวัดอุดรและนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับและพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ